สวัสดีค่ะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้นะคะ จะขอเสนอเมนูข้าวขาหมูจากทุกคนนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะมาทำข้าวขาหมูสูตรเหินฟ้าอินดี้กินด้วยกันอร่อยๆนะคะ สูตรเหินฟ้าอินดี้จะไม่เหมือนคนอื่นค่ะทุกคนนะคะนี่ค่ะเหินฟ้าอินดี้ก็ได้ล้างขาหมูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้จะเอาไปย่างไฟนะคะ ย่างไฟต้องเป็นเตาถ่านนะคะ ทุกคนมันจะได้หอมอร่อยจ้ะนะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะนะคะ หอมหวานนะคะ แล้วก็มันจะไม่เลี่ยนนะคะ ทุกคนนะคะ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะคะทำกินได้ทำขายก็อร่อยนะคะ ขายดีมากๆเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะเอาขาหมูนะคะ ขาใหญ่ๆเนี่ยค่ะไปย่างไฟค่ะทุกคนนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็ได้เอาขาหมูนะคะ มาย่างเตาถ่านแล้วนะคะ เราไม่ต้องย่างให้มันสุกมากค่ะทุกคนนะคะ ย่างให้มัน โดนไฟนะคะ ประมาณว่าหอมๆนั่นแหละค่ะทุกคนนะคะ พอเราไปต้มนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็จะเอาขาหมูตัวเนี้ยนะคะ ไปต้มสูตรของเหินฟ้าอินดี้ก็คือจะไปต้มใส่หม้อแรงดันไฟฟ้าจ้ะทุกคนนะคะ เพื่อว่าหนึ่งขาหมูมันจะได้สุกเร็วค่ะนะคะสองมันจะนุ่มนะคะ แล้วก็ขาหมูมันจะสวยหอมคนนะคะ หลังจากที่เราเอาไปย่างเตาถ่านเสร็จแล้วใช่ไหมคะเนี่ยค่ะมันก็จะได้เหลืองประมาณนี้ค่ะนะคะ เนี่ยค่ะนะคะเหลืองๆกำลังพอดีจ้ะทุกคนนะคะ พอเราย่างเสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมต้มใส่หม้อแรงดันนะคะ มันจะได้นุ่มนะคะแล้วก็ตามเหินฟ้าอินดี้นะคะ มาต้มขาหมูนะคะ เพราะว่า ขั้นตอนที่ผ่านมานะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็ได้เอาขาหมูนี่ค่ะทุกคนนะคะขาใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะนะคะไปย่างนะคะย่างเสร็จก็มาล้างนะคะ ล้างแล้วก็พักไว้ให้แห้งอย่างนี้ค่ะ ทุกคนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะมาต้มใส่หม้อแรงดันนะคะ ประมาณ 30 นาทีจ้ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการปรุงนะคะ มาเลยจ้ะนะคะ มาชมพร้อมกันกับเหินฟ้าอินดี้ค่ะนะคะ ต้มลงในหม้อแรงดันไฟฟ้าจ้ะทุกคนนะคะ แล้วก็เหินฟ้าอินดี้ก็จะใช้รากผักชีนะคะ ลงไปต้มด้วยนะคะ ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 7 รากจ้ะทุกคนนะคะ ลงไปต้มด้วยเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะทุกคนนะคะ ใส่น้ำลงไปต้ม นะคะ น้ำไม่ต้องเยอะจ้ะทุกคนนะคะ เอาแค่ท่วมขาหมูก็พอนะคะ ค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เหินฟ้าอินดี้นะคะ ก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ ทุกคนนะคะ เกลือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้สูตรนี้ทำกินก็ได้ทำขายก็อร่อยจ้ะทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ หลังจากนั้นเหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายขาวนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะทุกคนนะคะ นะคะแล้วก็เหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่ผงปรุงรสนะคะ นี่ค่ะนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะทุกคนนะคะผงปรุงรส ค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่ซอสฝาเขียวจากทุกคนนะคะ1-2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำจากทุกคนนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะก็พอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวใส่เยอะเดี๋ยวขาหมูมันจะดำจากทุกคนนะคะ ใส่ประมาณนี้พอ อันนี้จะเป็น น้ำสำหรับปรุงนะคะทำพะโล้ค่ะนะคะอันนี้เหินไฟดีทำขึ้นมาเองจากทุกคนนะคะ จะใส่ลงไปนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะทุกคนนะคะ มันจะหอมมากๆเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ ลองไปทำกินดูจ้ะทุกคนนะคะ ขาหมูใหญ่ๆเลยจ้ะ อร่อยมากๆเลย สูตรนี้ลองกินเอาไปทำกินดูจ้ะ ทำง่ายนะคะทำง่ายแล้วก็เร็วด้วยค่ะนะคะ ค่ะนะคะ แล้วก็เหินไว้นี่ก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะจ้ะทุกคนนะคะ จะได้หอมนะคะ จะได้อร่อยนะคะ ค่ะนะคะหลังจากนั้นนะคะ เหินฟ้าอินดี้นะคะ ก็จะใส่ไข่เป็ดด้วยค่ะ ทุกคนนะคะ ใส่ไข่เป็ด ไข่เป็ดนี่เหินฟ้าอินดี้ได้ต้มแล้วก็ปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนอย่างนี้เลยจ้ะนะจ๊ะเดี๋ยวเราใส่ลงไปต้มด้วยค่ะนะคะ ไข่เป็ดมันจะได้ สีสวยจ้ะทุกคนนะคะไปต้มกับขาหมูด้วยเลยนะคะ มันจะได้เข้ารสเข้าเครื่องอ่ะจ้ะ ค่ะนะคะ เป็นอันว่าเรียบร้อยจ้ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้นะคะ ก็จะปิดฝานะคะนี่ค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวจะปิดฝานะคะ ค่ะปิดฝาหม้อแรงดันนะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ ถ้าเราใช้หม้อแรงดัน เราอย่าลืมปิดลมนะคะ ตัวกำหนดปิดลมนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะทุกคนเห็นไหมคะกลมๆสีดำๆนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ สังเกตง่ายๆนะคะ ให้ตรงกับจุดขาวๆข้างล่างเห็นไหมคะ เนี่ยขาวๆข้างล่างเนี่ยค่ะนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยนะคะให้หมุนให้ตรง แต่ถ้าเราหมุนมาตรงนี้เห็นไหมคะ สัญลักษณ์บานๆตรงนี้ค่ะนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ก็คือตัวนี้คือตัวปล่อยลมค่ะ ถ้าเราหมุนมาตรงนี้เราลมมันออกอย่างเดียวนะคะ มันไม่เก็บนะคะ ไม่เก็บแรงดันเนี่ย อาหารเราจะไม่นุ่มไม่สุกนะจ๊ะทุกคนนะคะ เราต้องปิดทุกครั้งนะคะ อย่าลืมตัวกำหนดปิดลมนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ปิดให้เรียบร้อยซะนะคะ แล้วก็เรามาตั้งเวลานะคะ ว่าเราจะเอากี่นาทีนะคะ อันนี้เหินฟ้าจะใช้เวลา 30 นาทีจ้ะทุกคน วันนี้เหินฟ้าอินดี้เอาหม้อแรงดันแบบระบบธรรมดา ระบบแบบกำหนดเองนะคะ ก็คือเราตั้งเวลาเองนั่นแหละจ้ะทุกคนเนี่ยค่ะนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็จะตั้งไว้ที่ 30 นาทีจ้ะทุกคนเนี่ยค่ะนะคะ หมุนมาแล้วก็หมุนกลับมาตรงนี้นะคะนี่ค่ะ นะคะ ขาหมูเหินฟ้าอินดี้ตั้งไว้ที่30นาทีจ้ะทุกคนเห็นไหมคะ ตัวแดงๆให้ตรงกับเลข30เห็นไหมคะอันนี้คือตัวกำหนดเองนะคะไม่ใช่อัตโนมัตินะคะหม้อแรงดันมันจะมี2รุ่นนะคะมีรุ่นตั้งเวลากำหนดเองแล้วก็รุ่นดิจิตอลนะคะถ้ารุ่นดิจิตอลเราสามารถกดเข้าไปเลยนะคะแต่ว่าอันนี้เราตั้งกำหนดเองค่ะนะคะอันนี้เหินฟ้าอินดี้ก็ได้ตั้งเวลาไว้ที่30นาทีเห็นไหมคะทุกคนเดี๋ยว30นาทีมาเจอกันค่ะนะคะว่าหม้อแรงดันตัวเนี้ยนะคะจะต้มขาหมูได้นุ่มนะคะน่ากินขนาดไหนนะคะเดี๋ยวมารับชมนะคะอีก30นาทีมาเจอกันจ้ะทุกคนนะคะระหว่างที่ เรารอนะคะเราก็ตำน้ำจิ้มรอจ้ะทุกคนนะคะเหินฟ้าอินดี้ใช้กระเทียมนะคะ6กีบค่ะทุกคนนะคะใส่ลงไปนะคะอันนี้น้ำจิ้มสำหรับใส่ขาหมูนะคะกินกับขาหมูจ้ะทุกคนนะคะ นี่ค่ะนะคะใส่ลงไปนะคะ ค่ะนะคะเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะโขลกนะคะ จะเหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ แล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยค่ะนะคะ โขลกจากทุกคนนะคะ หลังจากเราตำพริกละเอียดแล้วจ้ะทุกคนนะคะอย่างนี้ค่ะนะคะอันนี้คือน้ำจิ้มเราจะไปกินกับขาหมูจ้ะนะจ๊ะนี่ค่ะนะคะตำละเอียดแล้วนะคะเหินฟ้าอินดี้ก็จะปรุงนะคะมาปรุงกันค่ะนะคะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ค่ะนะคะแล้วก็เหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่ น้ำส้มสายชูนะคะทุกคน ค่ะนะคะเหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่น้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็น้ำปลาจ้ะทุกคนนะคะ แค่นี้ค่ะนะคะก็อร่อยแล้วค่ะนะคะน้ำจิ้มนะคะ ยีนะคะน้ำตาลปี๊บหน่อยจ้ะทุกคนนะคะ เนี่ยเราก็จะได้น้ำจิ้มกินกับข้าวขาหมูอร่อยอร่อยแล้วจ้ะทุกคนเนี่ยค่ะนะคะ แซ่บมากๆเลยทุกคนนะคะน้ำจิ้มเราก็ปรุงเสร็จแล้วนะคะ เตรียมตักเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เหินฟ้าอินดี้จะใส่ผักชีนะคะที่เราหั่นไว้อย่างนี้ค่ะทุกคนนะคะใส่ผักชีลงไปค่ะนะคะ ค่ะนะคะ เตรียมนะคะ เตรียมเสิร์ฟได้เลยจ้ะทุกคนนะคะ นี่ค่ะนะคะ น้ำจิ้มอร่อยอร่อยจ้ะทุกคนนะคะ น้ำจิ้มจ้าทุกคนนะคะอันนี้นะคะจะเป็นคะน้านะคะคะน้าที่เหินฟ้าอินดี้นะคะ จะใช้กินเคียงกันกับข้าวขาหมูจ้ะทุกคนนะคะเนี่ยค่ะนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็ได้ล้างสะอาดแล้วค่ะนะคะ แล้วก็มาพักไว้นะคะ บางตอก็ได้ค่ะนะคะ ทุบนะคะ ทุบบุๆอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนนะคะ ให้มันแตกๆประมาณนี้ค่ะนะคะ ไม่ต้องให้มันแตกมากนะคะ แล้วเราก็จะไปลวกนะคะ เราจะมากินเคียงกันกับข้าวขาหมูจ้านะคะ ลวกแบบว่าสะดุ้งไฟให้มันกรอบๆอร่อยอร่อยนั่นแหละจ้ะทุกคนนะคะ
ค่ะนะคะ
เหินฟ้าอินดี้ก็ได้ล้างเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ นะคะ เราทุบๆบุๆหน่อยอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะทุกคนอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ไม่ต้องให้มันแตกมากนะคะ บุๆแค่นี้นะคะ แล้วเราก็เอาไปลวกนะคะเนี่ยค่ะนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะประมาณนี้ค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกคนนะคะมันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เลยจ้ะนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมลวกกันเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวมาทำพร้อมกับเหินฟ้าอินดี้เหินฟ้าอินดี้ได้ต้มน้ำเดือดแล้วนะคะ
หลังจาก
ทุกคนนะคะ เหินฟ้าอินดี้นะคะ ก็จะเอานะคะคะน้านะคะ ไปลวกจ้ะทุกคนนะคะคะน้าที่เราทุบไว้เนี่ยค่ะนะคะคะน้า3ต้นเนี่ยจ้ะทุกคนเนี่ยค่ะ นะคะ ลงไปลวกจ้ะ รับประกันนะคะทุกคนนะคะ ครบเวลา 30 นาทีแล้วค่ะ ที่เราต้มขาหมูไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะจ๊ะระหว่างที่มันสุกใหม่ๆนะคะ ทุกคนนะคะ เราไม่ต้องรีบเปิดก็ได้ค่ะ ปล่อยให้ มันปล่อยแรงดันออกมาก่อนนะคะหม้อแรงดันตัวนี้ค่ะนะคะ ปล่อยแรงดันออกมาก่อนนะคะ ประมาณสักพักทิ้งไว้สัก5 นาทีก็ได้ค่ะนะคะ ให้มันระบายออกก่อน แต่ถ้าเรารีบนะคะเราก็เปิดเนี่ยค่ะ ทุกคนนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีสัญลักษณ์นะคะ ให้เราหมุนลูกลอยตรงนี้ค่ะนะคะ มานะคะ เห็นไหมคะบานๆตรงเนี้ยให้ตรงกับจุดขาวๆตรงนี้จ้ะนะคะ แล้วก็ลมมันก็จะออกมันจะระบายออกนะคะ แต่ถ้าเราไม่ด่วนนะคะ เราก็ไม่ต้องระบายเองก็ได้เดี๋ยวมันจะระบายของมันอัตโนมัติจ้ะนะจ๊ะค่ะนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะมาเปิดเลยจ้ะนะคะ เพราะว่า ขาหมูที่เราต้มไว้ 30 นาทีได้สุกเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนนะคะ ว้าวสวยมากๆเลยจ้ะทุกคนนะคะ ควันออกชุยใช้ชุยใช้เลยจ้ะนะจ๊ะ นี่ค่ะนะคะ ขาหมูนะคะ อร่อยอร่อยจ้ะทุกคนนะคะนี่ค่ะนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้ะนะจ๊ะ ค่ะนะคะ สวยไหมคะทุกคนเราก็จะมาตักขาหมูกันนะจ๊ะนี่ค่ะลุยเลยจ้ะทุกคนเห็นไหมคะ
คนนะคะเดี๋ยวนะคะ
นี่นะคะ ร้อนๆนะคะควันยังออกอยู่เลยจ้ะทุกคนนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะลุยเลยขามันนะคะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้นะคะ ก็ได้มาต้มขาหมูให้ทุกคนดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ น้ำจิ้มนะคะสำหรับกินกับข้าวขาหมูจ้ะทุกคนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นคะน้านะคะ เราไปลวกนะคะ แล้วก็กินแหนมกับขาหมูจ้ะทุกคนนะคะ แล้วก็ขาหมูใหญ่ๆเลยจ้ะนะคะ นุ่มๆอร่อยๆจ้ะทุกคนนะคะ แล้วก็มีไข่เป็ดด้วยค่ะนะคะแล้วก็มีกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูสวนกินแหนมนะคะ กับขาหมูนะจ๊ะทุกคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดดองจ้ะทุกคนนะคะกินกันเลี่ยนนะคะ แต่ว่าสูตรนี้ที่เหินฟ้าอินดี้ทำเนี่ยมันจะไม่เลี่ยนจ้ะทุกคนนะคะ สูตรนี้จะกินอร่อยมากๆเลยจ้ะนะจ๊ะเนี่ยค่ะนะคะเหินฟ้าอินดี้จะเอาช้อนสะกิดให้ทุกคนดูเลยจ้ะเห็นไหมคะเนี่ยหลุดหมดเลยจ้ะทุกคนเนี่ยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย นะคะ แต่มันไม่เละค่ะนะคะ มันจะเป็นรูปสวยจ้ะนะคะ ขาหมูมันจะสวยจ้ะทุกคนนะคะทำกินก็อร่อยทำขายก็ขายดีมากๆเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเนี่ยแค่เอาช้อนสะกิดนะคะ ก็หลุดหมดเลยค่ะ ทุกคนนะคะ กินง่ายกินอร่อยแล้วก็ใช้เวลาไม่นานจะขาหมูสูตรนี้นะคะ ต้มด้วยหม้อแรงดันนะคะหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าจ้ะทุกคนนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยนะคะเหินฟ้าอินดี้แค่เอาช้อนเขี่ยเห็นไหมคะหลุดหมดเลยจ้ะทุกคนเนี่ยเห็นไหมคะขาใหญ่ๆเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย นะคะหลุดหมดเลยเห็นไหมคะเนี่ยนี่นะคะเนี่ยเห็นไหมคะทุกคนเห็นไหมคะสวยไหมนะคะ นุ่มนะคะ ดึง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 เลยจ้ะนะคะ สวยมากๆเลยขาหมูนะคะ ใหญ่ๆเนี่ยเห็นไหมคะทุกคนเนี่ยลุยเลยเห็นไหมคะเนี่ย นะคะ ถ้าทำขายก็ขายได้เยอะเลยค่ะ หลายจานเลยจ้ะทุกคนเนี่ยเห็นไหมคะ ขาใหญ่ๆนุ่มๆค่ะ ทุกคนอร่อยๆจ้ะนะจ๊ะ ค่ะนะคะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้ก็คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนจ้ะนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคนนะคะเหินฟ้าอินดี้ก็ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจที่มีให้เหินฟ้าอินดี้จ้ะนะคะ ขอบพระคุณทุก love ทุกไลค์ทุกติดตามนะคะทุกคอมเมนต์นะคะที่มีให้เหินฟ้าอินดี้จ้ะเหินฟ้าอินดี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าคลิปของเหินฟ้าอินดี้นะคะ มีประโยชน์หรือว่าชอบนะคะเหินฟ้าอินดี้ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เหินฟ้าอินดี้นะคะ ได้รังสรรค์ผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะนะคะ สูตรนี้ดีมากๆเลยจ้ะทุกคนขาหมูนุ่มไม่เละนะคะ แล้วก็เป็นเส้นสวยมากๆเลยจ้ะลองเอาไปทำกินดูค่ะนะคะ หรือว่าบางคนนะคะกำลังหาลู่ทางนะคะ อยากจะขายนะคะ ไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีนะคะ ข้าวขาหมูนี่ก็เป็นอะไรที่ เป็นตัวเลือกที่ดีจ้ะทุกคนนะคะทำกินได้ทำขายอร่อยจ้ะนะคะ สูตรนี้ดีมากๆเลยค่ะนะคะ ลูกค้ากินติดใจจ้ะทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็วันนี้ขอตัวลาเลยจ้ะทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่จ้าโชคดีมีความสุขทุกคนค่ะ ลาไปแล้วค่ะนะ